บริการการแพทย์ฉุกเฉินไทย กล้าหาญ ความเมตตา การช่วยชีวิต ทุ่มเท ปรับตัวได้ จริยธรรม เด็ดขาด ผู้ป่วย มีทักษะ มีความรับผิดชอบ น่าเชื่อถือ มืออาชีพ เชื่อถือได้ มีระเบียบวินัย วีโปรเราให้ความเคารพหน่วยบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินไทย